ถอน ถอนมันจะโดน มากูล้างไว้แหละกูไม่ปล่อยหรอกเซฟอะ ถอนพวดขึ้นมาอ่ะ โอ้โหอีกแล้วเหรอ <laughs> ตายแล้วกูโดนยี่สิบถล่ม ถอน ไม่ต้องห่วงหรอกกูงัดอย่างเดียวแหละไม่สนแหละไม่ทิ้งเทปด้วยไม่ทิ้งด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ออกมาตกปลากันที่ เอส ที Fishing คลองสิบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะ <laughs> มาแก้มือกันจากคลิปที่แล้ว <laughs> ก็จะเล่นเป็นไม้ตายเบาเหมือนเดิมนะ ลองเชิงด้วยไม้ตายเบาของพนัทก่อนนะครับ ถ้าปลามันยังกินเบาอาการไม่ชัดยังไงเดี๋ยวผมจะปรับมาเป็นกินดิบนะ ก็คันที่ใช้ก็ สามจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับ อ่าเมนวันนี้ปรับสายเมนมาเป็น สิบสอง นะ ชิงหน้าเป็นสิบนะครับ วันนี้จะล้างๆหน่อย งวดที่แล้วนี่ทิ้ง safe แล้วปลาหลุด <laughs> วันนี้จะไม่ทิ้ง safe ให้มันบ่อยขนาดนั้นแหละ จะพยายามล้างให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหยื่อที่ ครั้งที่แล้วมันโอเคนะ เพราะว่าปลามันเข้านะครับ ผมก็เลยผสมสูตรเดิมมา จะเป็นลำบ่มขนมปังปั่น อ่าชีสแล้วก็หัวหารปลากินพืชนะครับอันนี้บ่มมาทั้งหมดเจ็ดวันนะ บ่มมาเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ตอนตกก็จะโรยหน้าด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ ผสมลงไปในเหยื่อด้วยผสมแล้วค่อยตกนะ ก็เรียกฝูงเข้านะครับ เพราะว่ารวดที่แล้วก็ใช้แบบนี้แล้วปลาเข้าได้ผลอยู่ ก็ตามนั้นนะครับวันนี้เราจะมาตกปลากันที่บ่อเหมาไว้ที่ที่ของสิบ บอกว่าวันนี้เราจะแก้ตัวได้สำเร็จนะ ตามลุ้นกันครับ อุ้ยติดเอาเอาเอาติด ติดได้ไงวะ เอาเฮ้ยกูยังไม่ทันใส่เหยื่อเลยติดเฉย เอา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  ยี่สก เอา เอาอีกแล้วเอาดูหวานจัดเลยกู ไม่ใช่ใส่เหยื่อเลย ตั้งทุ่นแล้วครับ เออไม่เล่นเหยื่ออ่อยครับแล้วมันวัดขึ้นมาก็โดนปลาเลยเอ้า เออดีหวานจัดเลยกูโอ้โหเฮ้ยเข้าปากกันด้วยนะเข้าปากเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าปากด้วยอ่ะ ขอยืนก่อนนะครับ โอ้ยเข้าปาก เอาละเว้ยวันนี้หวานแน่กู นี่แค่อ่อยนะครับแล้วก็ ก็ตั้งทุ่นเสร็จแล้วก็โยนอ่อยตรงทุ่นนะ ยอด โอเคปลาตัวแรกของคลิปนะครับ โอ้ ยี่สกนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับ เหยื่อเบนฟิชชิ่งนะครับ ฝากไปด้วย โอ้ไซส์ประมาณสักหกขีดเจ็ดขีด ไซส์ดีอยู่นะ โอ้โหปากบนนะครับ โอ้เต็มเต็มเลยอ่ะ อู้แต่แรงดีจังเลยตัวแค่นี้แรงดีดี ยี่สก ปากปากเรียกว่าปลานิลนะ มาตัวแรกครับยี่สกไซส์สวยๆเลย หกขีดเจ็ดขีดครับประมาณนี้ ไม่ได้ อะไรเลยเอาละ งวดที่แล้วยากก็ยากเกินคนนี้ง่ายก็ง่ายเกิน มา มาดูไม้แรกกันเป็นทางการนะครับไม้เมื่อกี้ก็ ถือว่าโชคช่วยมาเลย <laughs> ดูดี ตั้งทุ่นแล้วก็ถมเหยื่อทิ้งไว้ตรงทุ่นนะวัดมาโดนปากซะงั้นงงเลย เอ๊ะไม้แรก โอ้กินเบาเว้ย ทรงเดิมเลย อืมรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย <laughs> อันนี้แหละครับไม้แรกที่ถูกต้องวัดไม่ว่าวัดไม่โดนวัดว่าว อือฮึ นั่น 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 ถอน ถอนมันจะโดน มากูล้างไว้แหละกูไม่ปล่อยหรอกเซฟอ่ะ ยี่สกเข้า ใช่ครับ โอ้ยี่สกเข้าเวน เอามาตั้งคันสู้ไม่ยอม คนที่แล้วกูทิ้งเซฟแล้ว หลุดกระจายวันนี้ไม่ยอม สูงนะครับตั้งคันสูงสูง แอบดื้อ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 มึงไปแขนแล้วนะมึงอย่าดื้อดิ เอา ตั้งคันได้แล้วโสดอ่ะ เซฟ แต้มสองยี่สกอีกแล้วครับท่าน งวดนี้เรามั่งเนี่ยไอตัวที่แล้ว ไซส์เท่ากันเลยนะครับ ไซส์หกเจ็ดขีดอีกแล้ว ปากบดนะ อูไซส์เกือบโลตัวนี้ เท่าเดิม ไซส์เท่าตัวที่แล้วแหละ มานี้ครับยี่สก อย่าหลุดนะ ไป มา ยี่สกกับยี่สกแล้ววันที่เก็บให้เรียบเชียว วันนี้มาเอาปลาคืนนะ ครั้งที่แล้วนี้ทำปลาหลุดไปเยอะเลย วันนี้ก็มาเก็บปลาที่มันหลุดกลับคืนนะฮะ ถอนพวดขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โหอีกแล้วเหรอ <laughs> ตายแล้วกูโดนยี่สกถล่ม เออ เพลิงนะครับยี่สกถล่ม เหยื่อไปฟิชชิ่งนี่ จัดแนวพวกตะเพียน ยี่สกดีจริงๆเลย หลุดไปยังวะ เบ็ดหลุดยังวะเนี่ย เบ็ดหลุดพอดีด้วย โอ้ยกระโดดน่าดูเลยเฮ้ยมึงก็ <laughs> ไม่ชอบออกกล้องแล้วเนี่ยเราอะ ฟองฟอดเชียว มา ยี่สกอีกแต้มแล้วครับแต้มที่สาม ต่อเก็บยาวๆปลากินเช้านะครับอย่างที่คิดเลยเมื่อที่แล้วมาผมมาสายนะมันก็เลยมีโอกาสวัดไม่ได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้มาเร็วนะเริ่มตกเจ็ดโมงครับงวดที่แล้วเริ่มตก แค่ตอนเก้าโมง เอ๊ะตอนเก้าโมงครับมันก็เลยดูแบบมีเวลานิดเดียว ถอนโทนครับ อะไรอีสกอีกแล้วอีสกอีกแล้วอุ้ยอุ้ยล้ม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  ว่าแล้วไงมาทั้งฝูงจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยล่มกูนี่จะ ใช่เข้า ตายแล้วกู เออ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 ยี่สกเข้าครับ น่าจะฝูงนี้ทั้งฝูงแหละ ไม่ไปไหนด้วย เออ อะไรมาสิหลัง ปวดแขนที่หายเลยวันนี้ดูท่าแล้ว เล่นกับยี่สกเนี่ย มันเทิงเกินแล้ว ลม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  ไม่ ไม่ยอมยอมเลยเหอะ เหนื่อยแล้วเว้ย ตัวนี้ไม่ยอมง่ายๆ เอ้ย มาทางนี้สิวะ เข้าป่าบวยเข้าป่าบวย เอ้ยปากบนนะครับสวย บันเทิงแล้ววันเนี้ย ท่าทางจะบันเทิงอู้ตัวนี้ไซโลว่ะมีหน้าละแรงดีจัง ดีเบ็ด ปวดแขนว่ะ โอ้ ไซโลนะครับประมาณแปดขีดแหละเก้าขีดอะประมาณนี้นะครับ ไป ตอนแรกนึกว่ามีแดดกลายเป็นไม่มีแดดซะงั้น ก็ดีไม่ร้อน โอเค แก้ตัวได้สำเร็จแล้ววันเนี้ย ถอน ไม่ต้องห่วงหรอกกูงัดอย่างเดียวแหละไม่สนแหละไม่ทิ้งเทปด้วยไม่ทิ้งด้วย ใช่ บ้าเลย ตอนนี้กูไปในโมด เอ้ย งัดงัดงัด อือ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  มา Handling Compact นะครับคัน ไว้ใจได้เลย เรื่อง งัดปลาเนี่ย ของดี ไซส์โลนี่ไม่ต้องห่วงยี่สกเนี่ยเซฟ ถ้างัดสู้ได้นะครับ ถ้าแรงถึง แต่ผมหมดแรงแล้ว ห้าตัว โอ้ย มา แต้มห้าครับยี่สกห้าแต้มติดเลยกู โอ้ย เดี๋ยวสักไม้กัน เดี๋ยวอาจจะปรับไปกินดิบแล้ว กินเบาๆนี่อย่าโดนกันบ้างแหละ เออทิ้งก็ทิ้งไว้เฮ้ยทิ้งจนได้ มา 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 เออทิ้ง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  หมดแรง ทิ้งก่อน สู้ไหม ตั้งคันให้ได้ก่อน ตั้งคันได้เลยเสร็จ อีสกอีกแล้ว กินยุบยิบยุบยิบเบาๆนะครับแล้วมันถอนพรวดขึ้นมาเลย โอ้ ควายเขาตะลิง ตั้งคันก่อน ขี้เกียจสู้แล้ว เหนื่อย ให้มันหมดแรงไป เอา แรงดีจริงๆตัวแค่นี้ ใช่ กูเลยเอ้ยหาไม่เข้าตะลิง เอ้ยไม่เข้าสวิงว่าจะเข้าตะลิง เข้ากระจายจริงนะ มันนินไปไหนหมดวะ ทับทิมก็ไม่มี โอเคหลุดพอดีด้วยนะโอ้ไม่ได้หลุดครับทะลุปาก แป๊บนึง มาแต้มหก ไซส์น่าจะเกือบเกือบโลไซส์โลมานี้แหละครับ มา โอ้ยวันนี้น่าจะได้กลับบ้านเร็วอย่างที่คิดเลย ปวดแขน กลับไปพักแขนแน่นอน ยี่สกเล่นยับเลย โอ้ยปลานิล ปลาทับทิมไปไหนหมด สอนพืชขึ้นมาอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่ใช่ปะวะ ใช่ โถ่เอ้ยคุณดูว่าปลานิล เออ เย็ดเป็ดยี่สกรัวๆเลยกู เล่นกูยับเยินไปหมด เอ้ย เข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ากอบัว เออ เอ้ย พันอะไรวะ ไปไหนแล้วล่ะ ออกมาเออออกมา ออกมานั่นละ มาซ้ำหมายเดิมอาทิตย์ที่แล้ว ว่าถมเหยื่ออาทิตย์ที่แล้วไว้เยอะตรงเนี้ย ว่ายังไงก็ต้องเข้าที่เดิมเพราะที่แล้วนี่ปลาใหญ่เข้าแล้วหลุดสองทีเลย
ถ้าไอ้นั่นเหยื่อไว้นะเดี๋ยวมันก็เข้า
ใช่มันก็ถมพอถมอีกมันก็มาอีก แล้วกลายเป็นว่าแทนที่ปลานิลจะเข้าไอ้ห่าเฮ้ย
ปลามันไม่ใช่หรอกที่จะปลามันลงไว นะ ครับผม ปลามันลงไวเดี๋ยวลงวันอังคาร มันถึงได้เข้า ทีนู่นไปโดนวัน พฤหัสวันศุกร์ ปลาก็ยังไม่เอา
ยังไม่เอาเลยนะ
เออ
มันยังไม่ชินน้ำไง
โอ้โหคนนี้มาไว
แต้มที่ไหนแล้ววะเจ็ดป่ะวะ
เมื่อกี้ข้างในเป็นสามคัน กินสามคันแล้วมาคนเดียว เรียกผมให้ไปช่วยหมุน ยี่สก ปลานิลเนี่ยมันมีเยอะแต่คือถ้าลงไปมันก็เหมือนเดิมมันไม่ค่อยเข้าปลานิล
มันไปอยู่ทางนู้นหมดนะ
เออมันไม่เหมือนยี่สกยี่สกเนี่ยแว้นจริงๆผมยอมรับว่ายี่สกนะ เหมือนปลาโหยเลย
แล้วกินดุด้วยนะอีกบ้า แต้มครับ
ครับวันนี้ได้กี่แต้มครับ
เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดแล้วนี่เช้าเช้าเช้า
ยี่สกล้วนเลย
ครับ
ลมแรงนะครับแล้วก็ที่เหมือนฝนจะตกเลยผมเลยเก็บกล้องนะ ก็นั่งตกระหว่างนั้นก็ได้ปลาหมอตะกรับมาสองแต้มนะครับ ไซส์เท่ากับคลิปที่แล้วเลยตัวเท่าประมาณ สี่นิ้วเนี่ย ปลาหมอตะกรับเข้า ว่าแล้วจังหวะนี้ มันต้องมาจริงด้วยปลาหมอตะกรับ ลมแรงนะเหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยวได้สักแต้มสองแต้มหรือกลับบ้านดีกว่านะ อยู่ต่อก็มีความเสี่ยง ที่จะเปียก ไม่ชอบอาการทุ่นปลาหมอตะกรับเลยจริงๆนะตกไม่ตาย ปลามันปากเล็กนะแล้วมันตอดตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับ วัดไม่ถูก ปลาอะไรวะ นี่ครับ ดีนะมันกินถอน ปลารับแขกที่นี่อีกตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งปลาหมอตะกับ ไซส์โอเคนะ ทำกินดีมากเลยครับวันนั้นเอาไปทำนี่เด็ด อร่อยสุดๆจะเสียดายมันกินกดประสาทไปนิด อ่ะ โอ้ยไอ้ห่ามึงอย่าเอายังมาทิ่มกูนะ กูละเกลียดจริงๆปลาหมอเนี่ย นี่ครับปลาหมอตะกับ ตายมาตัวที่สามแล้วเนี่ย อุ้ย มาดูมันนะ มันคาบแล้วปล่อยนะมันเหมือนมันตอดจึ๊บ ตอดจึ๊บตอดจึ๊บตอดจึ๊บแต่ไม่โดนตาเบ็ดนะ ตอดโดนตาเบ็ดละมันทำว่ามันยังไม่เข้าปากดีมันตอดจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ครับถอน โอเคตัวสุดท้ายครับ ผมหมอตะกับ ตัวแค่นี้จริงด้วย กลับบ้านดีกว่าฝนมาแล้ว ได้เวลาเพ่น ผลงานวันนี้กันนะครับ เก็บของฮะฝนตกแล้วเนี่ยโอ้โห ดีวันนี้หวาน นี่ไงล่ะฮือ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  เพิ่งเที่ยงเองนะฮะ นี่ครับผลงานวันนี้ ครึ่งวันนะ ประมาณสิบเอ็ดแต้มนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่า ผลงานวันนี้นะครับยี่สกก็ เจ็ดแต้มนะปลาหมอตะกับสี่เป็นเป็นสิบเอ็ดนะครับ การมาตกปลาที่บ่อนี้ครึ่งวัน ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว แต่ฝนมา <laughs> รีบกลับ ถ้าอยู่ต่อก็ได้ได้ได้อีกนะ แต่พอแล้วครับแค่นี้ถือว่าแก้ตัวสำเร็จนะสำหรับทริปนี้นะ ยี่สกเจ็ดปลาหมอตะกับสี่